ชาตรี สู้ครับผม ขอ สู้ขาดใจ
ไม่ไหว
ในวันนี้
เมื่อยแขน
ขอบอกบ่งชี้ อดสู้
ไอ้พวกมาวัดมึงคิดจะกัดราชสีห์ว่าคมเขี้ยวน้ำมึงดีมาจากไหน หากแม้นมึงเกิดทุกข์อาทิตย์จะบุกมาดงไฟกูจะส่งมึงไปนายหนู มาอยู่กันทำไมอาตายกันเสียเถิดย่อมมาราชรอเปิดณประตู
น้อย
ลงแล้วลงแล้ว
หากแม้ว่าต้องการชีวิตของเราแล้วก็เข้ามาเลย
อ่ะเดี๋ยวเอาไอ้นั่นมึงไม่ลอกนี้
ฮะ
มึงไม่ลอกนี้
โอ้กูจะลองทำไมกูสงสารปีพาดเขา
อ๋อมาเพราะฉะนั้นอย่าอยู่นะมึง
ระวังตัวด้วยพี่กับพระองค์ท่าน ระวังตัวด้วยพี่กับพระองค์ท่าน
เกิดการต่อสู้ขึ้นทันทีครับ
เอาเฮ้ยเฮ้ย
กูกูกู กู เฮ้ เฮ้ เฮ้ย
เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวหยุด
ฮะ
มึงเก่งจริงเนี่ย
ไม่เก่งกูจะมาถึงบ้านบุกเหรอ
มึงฟันลาโดนรถกูไป
ทำไม
เฮ้อ
มึงไม่ดีอะไร
มึงเจอแค่ของเทียม
ฮะ
มึงต้องเจอของจริงคือกูน
อ๋อไอ้นั่นเจอของเทียม
เออ
มึงอย่าบอกนะว่ามึงเจอของละเมียด เย็บเย็บ
มันคนละเทียมคนละละเมียด
อ๋อจง
กูเรียกของก่อน
เรียกของยังไงเหรอ
สาธุสาธุสาธุ โอมปฏิปโยปโมชนังบายกะกายชนังสลอประเอ็นโจโมกรมกุลแปดเสิบ นะจำจิตมิตรจำใจพุทธจำไรเอหีหมามา ลาลาอีกงกดจำปะคนงดเบโนสวัสดีคนกรูดไปมันตันยุงจำปะคนกรุมยุงนอกรี
เป็นอะไร
เรียกของกูนี่
อ๋อ เอาสูงกันนี่ เออเออนี่นี่ <laughs> กูจะหันมาหัวเราะทำไม
สองปันตูดกุดถังฝังด้วยเร่
สูงอีกสูงอีก
สองรักแร้ หมักหมม อมขี้เต่า
เออสูงอย่างนั้นเลย
กลางสันหลัง สักคนแก่ นั่งเย่เต่า
โอ้มาหา ทันใดนั้นครับราชโอรสอัคเดช ได้ถูก ปุโรหิต พาลูกน้องปลอมตัวเป็นมหาโจรดักซุ่มทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสท่านผู้ชมที่เคารพย้อนมาณธิดาแห่งเมืองบาดาลครับได้จำแลงกายเป็นหญิงงาม สิริโฉมงดงามดุจนางฟ้า ได้ขึ้นมาท่องเที่ยวณโลกมนุษย์ เพื่อชื่นชมพืชพันธุ์ และดอกไม้ รับบทการแสดงโดยนางเอกสวรรค์บัญชาแก้วฟ้าบรรจงศิลป์ครับ และยังมีนางพญางูเหลือมที่ปลอมตัวมาเป็น ช้างน้ำ เพื่อขึ้นมาท่องเที่ยว เพื่อเสด็จติดตามองค์หญิงแห่งเมืองบาดาล อีกสักครู่พบกับกระหัง วันนี้เรามีหลายรสชาติครับ เป็นวัฒนธรรมของอีสานใต้
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงอิงประวัติศาสตร์นะครับท่านผู้ชม ติดตามชมแล้วจะเข้าใจในท้องเรื่องเป็นอย่างดี
เจ้ามาตุรี รีบรุด แรงเป็น มนุษย์เล่น น้ำ น้ำผุดน้ำวายใจว่าบวาม แสนสุขเหลือล้ำเลอ โทษนะคะ ขอบคุณค่ะ น้ำผุดน้ำวายใจว่าบวาม แสนสุขเหลือล้ำเลวรี เป็นเป็นสาวธรรมดา ในป่าดอย ลองเล่นลอย วารี
แต่งเป็นสาวธรรมดาในป่าดอย ลงเล่นล่องลอยวาลี มองที่ไรรู้สึกสบายใจสุขหรือไทยที่รู้ไหม มองที่ไรก็น่าเล่น พัก เธอสวยริมนำสาวไทยโอ้ ทำยังไงจะได้เจอน้อง จากบทบาทการแสดงครับนางเอกสวรรค์บัญชาแก้วฟ้าบรรจงศิลป์ เข้าตำรา พญามาตุรีครับพญานาคแปลงกายมาเป็นคนมาพร้อมกับงูเหลือมที่หมาอยู่
ใช่ที่ไหนล่ะกำลังโมโหมือกองในคืนนี้เอาไปนอนสองคืน
อันนี้เรื่องจริง
ไม่
ใส่แบบเนี้ย
ไม่ใช่ ประชดประชดแหม
อ๋อ
เมียออกทั้งทีไม่ยอมตีกองให้
ณดินแดน ของเมืองมนุษย์แห่งนี้ตัวของเรามาตุรีผู้เนี้ยดูซิตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยเราผู้เนี้ยมองเห็นน้ำตรงไหนเนี่ยเราก็อยากจะลงเล่นดูซิเนี่ยตรงเนี้ยน้ำก็ใส
เอ๊ะองค์หญิงไหมคะ
อะไร
หม่อมฉันแปลกใจ
แปลกใจอะไรกันเล่า
เมื่อกี้น่ะหม่อมฉันออกมาไม่ใช่องค์หญิงหน้าเหลี่ยมเลยไหมคะ
นี่ ตอนเนี้ยเรามาอยู่บนพื้นดินของมนุษย์เราก็ต้องแปลงร่างที่จะเป็นคน
เราก็ต้อง อีเคลียทำไม
รู้บ้างไหม นี่เธอทั้งสองคนก็เหมือนกันอย่าทำให้พวกมนุษย์เนี่ยเขาได้รู้ว่าเราเนี่ยเป็นนาคซึ่งแปลงร่างมารู้หรือเปล่า
เพคะองค์หญิง
ดูซิตอนนี้ขึ้นมาบนเมืองมนุษย์แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ทำไม
เราเองเนี่ยต้องการอยากจะเล่นน้ำอ้าว
จะเล่นน้ำเหรอ
ก็แน่นอนอยู่แล้วในเมื่อเราเนี่ยเป็นนาคเป็นพญานาคเมื่อเห็นน้ำนั่นมันคือสัญชาตญาณของเรา
คือว่าถ้าเกิดลงไปปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดฉันลงไปน้ำท่วมทันทีเลยนะ
ทำไม น้ำท่วม
ใช่
จะท่วมทำไมน้ำมันอยู่แค่นี้เอง
ก็ดูสิว่าตัวอย่างควายเลยเนี่ยฮะ
นี่อย่าลืมนะว่าสัญชาตญาณของพวกเรานี่คือพญานาคเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรีบลงไปเล่นน้ำกันเถอะเราอยากจะเล่นน้ำจะแย่อยู่แล้วรู้ไหม
เอายังล่ะ
เอาสิเธอ
ต้องแก้ผ้าไหมอ่ะ
เอาอย่างนี้ละกันเธอทั้งสองคนเนี่ยลงไปก่อนละกันเดี๋ยวฉันจะนับหนึ่งถึงสามนะ
ฮะ
หนึ่งถึงสามแล้วลงไปเลยนะ
เนี่ยอ่ะ องค์หญิงนับได้ไหมคะ
นับนะ
อ่ะเดี๋ยวบอกฉันเตรียมตัวกัน
หนึ่งสองสามแล้วลงพร้อมกันเลย นี่อย่าให้โป๊นะ นับแล้วนะ หนึ่งสองสาม
โอ้โหทันใดนั้นครับเมื่อกระโดดลงน้ำจึงจำแรงกายเป็นอึ่งอ่าง อ๋อ
เราไม่ได้หลอกเธอหรอกก็ได้จ้ะก็ได้ก็ได้
โอ้กูสงสารเวทีกูอะ
ดูสิเนี่ยน้ำใสทั้งนั้นเลยนี่ นี่แน่ เธอก็เหมือนกันอุ้ย เธอไม่ต้องโดนน้ำหรอกแค่นี้มันก็สะเทือนแล้ว โอ้ยนี่เล่นดีๆสิ เล่นดีๆสิมันเห็นแล้วนะ เห็นเห็นเห็นหอยข้างล่างเนี่ยมันโผล่มา เดี๋ยวปูเดี๋ยวปลาก็ตามมาหรอกนี่แน่ นี่แน่
ท่านผู้ชมที่รักนะครับ
อะไร
ในขณะที่สามนางกำลังลอยเล่นน้ำอย่าง ชื่นฉ่ำสำราญใจ
เอาสิ
อีกด้านหนึ่งครับ